เอาลงหม้อเลยครับ
อิหยังนี่
ไปแล้วครับ อันนี้คือการ
ขูนะครับชูชูให้ผมเนี่ยเออหักแล้ว
อันนี้คือหมดแดงครับ
นะอีน่ะเอาอันนั้นซักเนี่ย
หมูมีด
ให้มันแตก
พี่น้องก็ฟังกันเนี่ยนะ
กะหลักๆก็มีหม้อมีน้ำ มีปลา มีบักเขียเขีย แม่นครับ
มีอย่างอีก
มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ตั้งเอาลงนะครับ
โอ้เอาไก่ไว้เลยเด้อพี่น้องโทรศัพท์ข่อยสิไหม
ถ้าไม่ส้มก็ใส่ไปอีกครับผมมดแดง
เดี๋ยวเสียมึงไหมครับ
เดี๋ยวซีมมึงใหม่ก่อนครับเดี๋ยวซีมซีมดูอีกครั้งครับผม เพิ่นซีมมึงดูอีกครั้งครับ
เปรี้ยวนัว
เห็นมือกล่องซีมมึงดูครับ
ขาดคนกินครับ
โดดอีกโดดอีก
ว้าว
โอ้
เอา
เรียนมาแล้ว
ไปทิม
เฮ้ยต้นหมดเลยว่าแต่พุ่นจะสะพุ่นจะยิ้มด้วย ยิ้มด้วย
ใส่บักเขียสมน้ำเด้อพี่น้องเด้อใครอยากแซ่บ
มาเกเรครับ มันนอก
เขียสมครับ
นี่ครับ ผักห้อยครับ
บาดประคำเปียกผมไม่
อันนี้ผักห้อยครับ
อันนี้ผักโรยหน้าครับ
ผักโรยหน้าครับ อันนี้
เขาเรียกผักชีโรยหน้าครับ
อันนี้ถ้าไม่ส้มก็ใส่ไปอีกครับผมมดแดง
เดี๋ยวเสียมึงไหมครับ
เดี๋ยวซีมมึงใหม่ก่อนครับเพิ่นว่า เดี๋ยวซีมซีมดูอีกครั้งครับผม
มันมันยานผสมไปหาห้างมดแดงต่ออยู่
ผมเปียกความ
นะครับเพิ่นซีมมึงดูอีกครั้งครับ
มันก็ยานขั้นมันก็ยานเจ็บเพื่อนเนาะ
คักเอารถบ่ครับ สมป่วยรวย
เปรี้ยวนัว เข้มข้น
เข้มข้น
ขาดยังวะ
ให้มือกล่องซีมมึงดูครับ
ขาดข้นกินครับ
คักเอารถครับ
ต้มลูกทุ่งครับ
ใส่ผักลงไปเลยครับ
ใส่ผักกระสุกเรื่อยแล้วโกงหม้อเลยเลย
ปรุงหมอเลยครับ ตอนนี้เชฟกำลังหาหอมอยู่ครับ
หอมใส่แล้ว
หาหอมเพิ่มครับ
ไปคุยกันไปคุย
เอ้า
ไปคุยมาแล้วเอาบ่ฮู้ไปคุยกันมาแล้วที่
ไอ้ไอ้ Nick ไม่ใช่นะครับเนี่ย
ครับ โอ้ขี่หัวก็แล้วครับ
เขียวกันแล้ว
โอ้ย ล่างดาบว่าล่ะครับ
บ่ครับดมเงินมัน
<laughs> จักหน่อยไก่กับสีลงหมอให้กันครับเนี่ย
มันจะลงใต้ดินดิ ว่าบ่ได้บ่ได้ บ่ได้เตรียมงานบ่ทัน
คนครับยาย ยาย ยาย Nick ย่างไปฮะ ยาย Nick ย่างไปแล้ว
ไม่ใช่ครับน้องเรียนนี้จาก ผมเป็นผู้เก็บอยู่ น้องมัน
บ่เล่น
เดี๋ยว
เรียนไว้
บ่เล่นเอาถ้วยบ่ถือห้างมดแดงเรียนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อย่าน้องอย่าถ่ายภาพนี้เด้อ
อืม
ง่าย
ภาพนี้ห้ามถ่ายเลย
ง่ายเอาส่งเอามาค้ำเปียกต่อครับ น้องน้องจะเก็บ ใบมะกรูด อ่อนๆครับผมมี ครับมดแดงครับ น้องไส้ ได้ห้ามไงเรียนรีบเลยเขาก็ยันขั้นคือกันเขายันเก็บ
มดแดงเนาะอ้าย
อยู่ก่อนได้ไหม อีกสักแป๊บหนึ่งให้หายคิดถึงก่อน
ก็ครับ
กำลังเตรียมหอมครับพี่น้อง เตรียมหอมเพื่อสิมาใส่ ต้มปลาครับ ไปเบิ่งหมอครับต้มปลามีหยังแน่พี่น้อง ไปยังไปแน่ครับอธิบาย พ่อแม่พี่น้องเขาฟัง
ก็หลักๆก็มีหม้อมีน้ำ มีปลา มีบักเขียเคีย แม่นครับ
มีหยังอีก
มี ข่าตะไคร้ใบบักกูดพี่น้องเห็นบ่เนาะ
ใบมะกรูดมาทางเอาลงนะครับ
โอ้เอาไก่ไว้เลยเด้อพี่น้องโทรศัพท์ข่อยสิไหม
อันนี้เตรียมผักไว้ซื้อหรอครับ
อันนี้
มันจะห้อยหนามัน
ใส่เลยใส่เลย
มาเลยมาเลยมาเลยโยนไปเลย
ของแท้ ของดีมาแล้วครับอีหยังนี่
มาแล้วครับ
อีหยังนี่
พอดีเลยตั้งใจเลย
อีหยังนี่
เอาลงหม้อเลยครับ
อีหยังนี่
ไปแล้วครับ อันนี้คือการ
ขู่นะครับชูช่วยผมเลย ฮักแล้ว
อันนี้คือหมดแดงครับ
นะอีน่ะเอาอันซัก
แบบบ้านๆได้ลูกทุ่งบ้านเฮาครับ ปีใหม่เพิ่นบ่ได้มาเล่นบ้านครับพี่น้อง เพิ่นว่ารถติด
ว่าแล้วว่ะ เดี๋ยวก็เรียนซะไกลเลย
บัดนี้เราเลยขึ้นมาเล่นมาเยี่ยมบ้าน แล้วก็เลยมาตึกแหครับ
โอ้ย ผู้เบา
จูไปขึ้น
ผู้สาวกำลังขอมืออยู่ กำลังขอเบอร์อยู่
จูครับจูจูจู
ตายแล้ว
เกือบได้ใจแล้วครับ อันนี้คือผักหอมเปียครับเออบ่แม่น
หอมจีน
ผักชีไทยบ้านเฮาครับพี่น้อง
กูไปที่จีนบ่
ที่จีน
จีจีจี
แล้วแต่แล้วแต่ถนัดเอิ้นเด้อ
บ้านเฮาเอิ้นผักชีไทยล่ะ ผักชีป้อมครับอีกชื่อหนึ่งครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้ใส่ยามไหนครับเนี่ย
ใส่ตอนปรุงครับ วืบปรุงเลยครับ มันสิหอมอีกแบบครับคันผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง ใส่กะเพราแทนก็ได้ครับ
โอ้ได้อีกคือกัน
ใส่ผักอีตูก็ได้ครับ
โอ้ยมันเป็นแกงหน่อไม้ด้วย
ใบยาน้ำแน่ยาย
ใส่ผักอีตูกับผักพริกครับเดี๋ยวแต่คน
อันนี้เนียนมาเขียลูกไส้หลาเราครับเออลูกไส้โทนครับทั้งหลาทั้งโทนครับพี่น้อง อันนี้มันยังเนาะ แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง
แกงแหนงหน่อไม้คือบ่ลูกแกงมื้อนั้น
แกงแหนงหน่อไม้ว่าซั่นอ๋อมันเป็นนางแหนงครับพี่น้อง มันเป็นนางแหนงเด้อพี่น้องเอ้ย
บาดใจหยังใจบักหอยพร้อม
อันนี้ต้มปลาค้อใหญ่ครับ ตึกมาจะใส่ครับ ตึกมาตะหนองย่างครับ ต้มปลาใส่มดแดงครับพี่น้อง เสียเดี๋ยวมีไข่ผากไหม ฝนมาทั้งลงพี่น้องเลย ต้องมีไข่ผากครับ แซ่บบ่ป้า แซ่บ แซ่บแม่นบ่ครับ ไอ้ โอเคครับ ป้าว่าแซ่บก็โอเคแล้วครับ เมนูสามอย่างครับ มี ป่นบักเขือสุหื้อเนียนบักเขือนะครับ แล้วแต่ จังหวัดได้ชื่อเอิ้นนะครับแต่ว่าบ้านผมเอิ้นป่นบักเขือครับแถว บ่ออกนามเพิ่นครับบ้านอื่นอาจสิเอิ้นว่าเนียนบักเขือครับแต่ว่าแถวไทยอุบลเขาสิเอิ้นว่าซุปบักเขือครับโอ้ตัวนี้นี่เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งครับเฮ็ดเมนูได้เลยใส่บักหอยจุบหน่อยหนึ่งครับพี่น้องเบิ่งครับเห็นไปครับโอ้โหบักหอยจุบเลยครับฝีมือป้าเองครับอันนี้ต้มปลาข้อใหญ่ครับ เสียอย่างเดียวบ่ทันมีไข่ครับพี่น้อง แกงใส่หมูแดงเป็นโตเลยครับเป็นห้างเลย ข้าวเหนียวก็เตรียมติบครับพี่น้องเบิ่งข้าวเหนียวนะครับโฟกัสครับเม็ดข้าวเหนียวครับบ่มีแตกบ่มีหักครับ สามัคคีคือข้าวเหนียวปั่นแกนคือจังคำโบราณเพิ่นว่าล่ะผมขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเออเมนูใหม่ที่ตามมาครับ